สวัสดีค่ะพบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวโสพิชาดาอัครบดีศรีปฐุมมาและดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิ์ไปติดตามวัวข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะพบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมะหลังโรงเรียนถูกฆ่าและไม่ข่มขืนค่าข,ข่มขืนไม่ลงน้องลิงใส่ปิกินี่ไปไล่วควายกับแม่เจอควายขวิดตายเกิดเหตุสลดปลาดุกซาำเมื่อกี้กันตายคาดจมน้ําตาย เด็กนักเรียนกระเธยไปช่วยแม่ขุดปูเจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงูขอขอบคุณน้ำนมตรามะลิปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกินขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึงขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีที่ทาตั้งแต่หัวยันอหีขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออยขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง ขอ,ขอบคุณค่ะและท่านสามารถติดตามเราได้ที่ w w w k a ด u i k a o r t r i b c o <oughs> m สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ